Welcome to course Basic Understanding of Accounting นะคะ วันนี้นะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องวงจรของการทำบัญชีนั่นเองนะคะ วันนี้คุณจะได้ฟังข้อมูลที่จะสามารถไป up skill ของคุณให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนมีเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น บริหารธุรกิจได้อย่างมั่นคง และก็มองธุรกิจได้อย่างแช่มชื่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะมองงบการเงินของบริษัทใดๆที่อยากจะร่วมทุนกับคุณ หรือตัวคุณเองกำลังจะรับสมัครพนักงานบัญชีเข้ามา หรือคุณเองเป็นพนักงานบัญชีที่อยากจะ up skill ตัวเองนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันว่าพื้นฐานของบัญชีเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมีคำถามมาถามเลยบอกว่า เฮ้ยเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องบัญชีพื้นฐาน แต่แบบไม่อยากจะจบบัญชี เพราะว่ามันตั้งสี่ปีคืออะไรอะไรอย่างนี้ ถ้าให้ไปเรียนใหม่ก็คงยาก ก็อันนี้นะคะเป็นคอร์สนะคะที่หมวยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ยินได้ฟัง แล้วก็ได้ลองพิจารณาเอาไป apply ปรับปรุงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองในการทำธุรกิจหรือไลฟ์สไตล์ของตัวเองในการเป็นพนักงานบัญชี และอยากให้คุณ up skill ตัวเองขึ้นมาได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะ เกริ่นมานานงั้นเราไปเข้าเรื่องกันเลยละกัน ปกตินะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าการบัญชีคืออะไร มันก็คือการเอากิจกรรม activity ที่สำคัญ เช่นพวกเรื่องของความเป็นจริงในการดำเนินชีวิตของธุรกิจ เช่น เราไปขึ้นรถขึ้นลาจ่ายนู่นจ่ายนี่ซื้อวัตถุดิบเข้ามาจาก transaction เดียวนะคะ กลายมาเป็นนะคะ กระดาษเป็นข้อมูลเป็นตัวเลขที่สรุปผลออกมาเป็นงบการเงิน ซึ่งสิ่งที่เป็นปัจจัยเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของการมี transaction เกิดขึ้นและ activity business activity นะคะ เวลาที่คุณแบบไปสัมภาษณ์งานหรือว่ามีแบบ headhunter มาสัมภาษณ์คุณหรือคุณอยากจะสัมภาษณ์ใครสักคนเนี่ย คุณก็จะมีธุรกิจใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเป็น business activity The second is นะคะ classification classifying นะคะ ก็คือการแบ่งประเภท analyzing นะคะ ก็คือการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็แบบจำแนกข้อมูลออกไปตาม transaction นั้นๆ เนาะ อันนี้นะก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ get หรือเข้าใจมากขึ้นว่า เออ มันทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไมนะคะ นี่คือเรื่องของบัญชีคืออะไร แล้วเราจะไปดูวงจรการบัญชีกันเลย Accounting process นะคะ ก็คือกระบวนการในเรื่องของการทำบัญชีนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังดูอยู่ในสไลด์นี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ากระบวนการของเขาเนี่ยก็จะเป็น step ประมาณหก step ประมาณนี้เนาะทำไมครูถึงไปทำสไลด์ภาษาไทยวะ อะไรอย่างเงี้ยกำลังมองแบบนั้นใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆเพื่อนๆฟังนะ บางทีเนี่ยโอกาสทางชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะคลิกเดียวแค่เปลี่ยนภาษานิดเดียวเองนะ เราไม่ต้อง excellent English แต่เรารู้ศัพท์ของมันบ้าง เวลาไปสัมภาษณ์งานฉันก็แบบว่า proud to present อย่างแบบครูอะได้งานที่แบบตอนนั้นเปลี่ยนฐานเงินเดือนเลยนะ เออจากห้าหลักเป็นหกหลักเนี่ยมามันเกิดจากการที่เข้าใจคำว่า harmonize harmonize ก็คือคำว่า การทำงานร่วมกัน การสามัคคีปองดองกัน แล้วครูสามารถตอบคำถามนั้นได้อย่างเข้าใจ แล้วรู้ไหมคำว่า harmonize เนี่ย ครูอะไปได้มาจากคำว่า ฟังพระอาจารย์นะคะ ฟังพระอาจารย์ที่เป็นฝรั่งท่านสอนนะคะ แล้วท่านพูดคำว่า harmonize นะคะ ท่านพระอาจารย์ชยสาโรนะคะ ท่านพูดคำว่า harmonize ครูก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ harmonize เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ อันนี้เล่าให้ฟังเนาะสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่นะ คือครูก็ฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่อยากฟังอะไรที่ไม่อยากฟังอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ใช่จริตของเราเนอะแล้วครูชอบฟังธรรมะ ก็เลย search ธรรมะภาษาอังกฤษ แล้วก็พบว่าท่านอาจารย์ชยสาโรเนี่ย ซึ่งเป็น พระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในการเรื่องของการคำสั่งสอนของท่านเนอะแล้วท่านพูดคำว่า harmonize ขึ้นมาครูก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ manage จิต แล้วก็แบบมี harmonize และไอ้ harmonize เนี่ยคืออะไร ก็เลยไป search Google นะคะ แล้วก็เจอคำว่า harmonize ขึ้นมา แต่เรื่องนี้มันผ่านมาหลายปีแล้วนะ ผ่านมาแบบ เจ็ดแปดปีแล้ว หรือห้าหกปีอะไรประมาณนี้จำไม่ได้แล้ว แต่ก็คือ เอาจริงๆนะ ชีวิตคนเราอ่ะ มันจะถึงจุดเปลี่ยนบางทีมันจะเกิดแค่ keyword keyword เดียวแล้ว เหมือนกับคาดหวังว่าสิ่งที่เหมือนกำลังพูด หรือสิ่งที่เหมือนกำลังแชร์แบ่งปันเนี้ย บางทีอ่ะมันอาจจะไปเจอในห้องสัมภาษณ์งานของคุณ หรือไปเจอในธุรกิจของคุณ แล้วทำให้คุณเนี่ยสามารถ upskill ตัวเอง up เงินเดือนของตัวเองเป็นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าก็ได้ เรื่องพวกนี้ เอาจริงๆไม่ค่อยมีใครสอนหมวยตอนที่หมวยเริ่มต้นที่แบบจะ change ตัวเองจากเฮ้ยพนักงานบัญชีธรรมดาอยู่สำนักงานบัญชีไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ change ตัวเองมาเป็นองค์กรใหญ่จนเป็นบริษัทข้ามชาติ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ หาค้นคว้าหรือกินเอาเองเหมือนแบบถ้าอยากกินกะเพราต้องผัดเอาเองอะไม่มีซื้อ หรือการไป take course ก็ไม่ได้สอนให้เราเข้าใจหรือ get ได้เท่ากับเราไปลงมือทำถูกไหมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาแบ่งปันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้เปลี่ยนชีวิตที่ดีขึ้น แล้วถ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น มีเวลามากขึ้น ก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้แจ่มใส ไปหาพ่อหาแม่รักษาดูแลท่านเลี้ยงข้าวท่านใช้ชีวิตให้มีความสุขเพิ่มขึ้นอ่ะไปกันต่อ เดี๋ยวจะเมาส์เมยกันนานนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาในไลฟ์แล้วนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ วงจรของ accounting process นะคะ ก็คือวงจรของมันเนี่ยก็คือ เมื่อเรามี business transaction นะคะ business transaction ก็คือ กระอ่าเขาเรียกว่าภาษาไทยมันจะเป็น activity ที่เกิดขึ้นหรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในธุรกิจนั่นเองเนาะกิจกรรมที่เกิดขึ้นในธุรกิจนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น ขึ้นรถขึ้นเรือจ่ายตังค่า A B C เอาเงินไปฝากธนาคารไปซื้อของมาซื้อเช่านู่นนี่นั่น เสร็จแล้วเมื่อมี business transaction แล้วปั๊บเนี่ยเราก็วิเคราะห์เลยว่า เอ๊ะ มันจะไปเดบิตเครดิตอะไร นี่คือฐานะนักบัญชีเนอะหรือธุรกิจก็ เอ๊ะ ถ้ามันมีธุรมามี step แบบนี้มันจะไปเป็นแบบไหนอ่ะจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ documentation ว่า เอ๊ะ ถ้าฉันซื้อของฉันต้องไปได้บิลใบเงินสด ใบกำกับภาษีนู่นนี่นั่นนี่เรียกว่า documentation นะคะ แล้วจากนั้นเราก็เอา documentation ตัวนี้มาแปลงเข้ากับระบบบัญชีที่เรียกว่า recording ก็คือการทำบันทึกบัญชีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะบันทึกด้วยบัญชีด้วย เอส เอ พี นะคะ ระบบที่นิยมใช้ในบริษัทใหญ่ ๆ หรือระบบเอ่อ Express นะคะที่สำนักงานบัญชีชอบ หรือบางคนเนี่ยเก่งก็ใช้ Excel เลยบันทึกบัญชี หรือจะเป็นระบบ อี อาร์ พี หรือเป็นระบบแบบว่า Oracle หรือจะเป็นระบบอะไรก็ตามที่เขียนขึ้นเองก็ตาม เพราะแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกันเนอะมันก็จะมีการใช้ไม่เหมือนกัน หรือบางทีเขาซื้อเป็น core โปรแกรมมา แล้วเขาก็มีการจ้างให้ ไอ ที เขียนเพิ่มเพื่อให้เหมาะกับธุรกิจนั้นๆ เช่นแบบธุรกิจซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะซื้อเป็น core เป็น core โปรแกรมมา core โปรแกรม C O R E นะ ไม่ใช่ core นี้นะ core หมายถึงว่าแบบโปรแกรมหลัก แล้วเขาก็ให้ ไอ ที ของบริษัทนั้นๆเนี่ยมาเก็บ requirement มาเก็บข้อมูลว่า เอ๊ะ ฉันมีอ่า activity แบบนี้แบบนี้อยากให้ generate เอกสารมาเป็นแบบนี้หน้าตาอย่างนี้อย่างนี้ อ่า เนี่ยเนาะ เนี่ยเรียกว่า recording ก็เข้าไป debit credit ซึ่งไอการ recording เนี่ย ประเทศไทย record ไงต่างประเทศก็ record งั้นใช่ debit เงินสดก็ debit cash เหมือนกัน เพราะถ้าคุณเข้าใจเนี่ย เข้าใจพื้นฐานคุณจะไปอยู่ได้ทั่วโลกนะ แต่คุณก็ต้อง apply ตัวเอง up skill ตัวเองเรื่องภาษาอังกฤษเพิ่มนิดนึง เราก็จะได้แบบ value เพิ่มได้เงินเดือนเพิ่มแล้วเราก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะจ๊ะหรือบางคนแบบอยู่ไทยอยู่แล้ว แล้วเราก็คุมบังเหียน โอ้ คุมบังเหียน เราไม่ได้กระแดะที่เราพูดภาษาอังกฤษ แต่เราพยายามสื่อสารให้ถูกต้องกับคนทุกชาติทุกวัย เราพยายามคิดแบบนั้นว่าเรากำลังสื่อสารสิ่งที่ดีที่สุด ความเข้าใจที่ดีที่สุดให้กับเขา แล้วความพยายามในการเรียนรู้จะเพิ่มขึ้นเนอะอ่า classification แล้วเมื่อเราบันทึกบัญชีแล้วเนี่ย มันก็จะไปบัญชีแยกประเภทเนาะว่าเป็นเงินสดนู่นนี่นั่นเป็นสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้ค่าใช้จ่าย จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการ summarize ในบัญชีแยกประเภทแต่ละอัน จากนั้นก็จะไปแยกเข้าไปอยู่ในงบนะคะ ก็จะเป็น step แบบนี้ ซึ่งหมวดหนึ่ง สอง สามก็คือสินทรัพย์หนี้สินทุนนะคะ จะเป็นเรื่องของงบแสดงฐานะการเงินซึ่งสมัยก่อนนะคะ ขอแอบบอกเรียกว่างบดุลนะคะ ถ้าแบบคนสมัยเรียนที่แบบสมัยครูอย่างเงี้ย เรียนมา ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนจะเรียกว่างบดุลเนอะแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นงบแสดงฐานะการเงินโอเคปะจากนั้นนะคะก็จะเป็นเรื่องของนะคะ ไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนแล้วก็จะเป็นเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่าย เมื่อได้กำไรขาดทุนเราก็จะโอนเข้าไปเป็นกำไรสะสมเป็นส่วนของเจ้าของที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตามที่เคยสอนไปในไลฟ์ก่อนหน้าหรือคลิปก่อนหน้าเพื่อนๆสามารถไปหาดูได้เนาะโอเค หาดูที่ไหนอะครู อ๋อ เพจครูหมวยนักบัญชีธุรกิจนะคะ ก็จะมาไลฟ์สอนอย่างนี้แหละ ไลฟ์สอนเรื่อยๆ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันเนาะ อ้าว ไปต่อ business transaction นะคะ อย่างที่เมื่อกี้บอกคืออะไร ก็คือ activity ฉันไปขึ้นรถลงเรือจ่ายเงินซื้อของมากมายกินข้าวกับลูกค้าได้หมดนะคะ จากนั้นก็จะกลายเป็น journal entry หลังจากที่เราได้รับ documentation and recording นะคะ ในภาษาบัญชีเมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเราเรียกว่า journal journal entry ถ้าสมมติคุณไปสมัครงาน จี แอล เนี่ย ต้องทำ journal อะไรวะ journal หนังสือพิมพ์เหรอ ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบใบใบสำคัญข้อมูลอะเออเขาเรียกว่าสมุดรายวันเนาะ journal entry อะไรอย่างเงี้ย จากนั้นอะเมื่อบันทึก journal entry แล้วมันจะถูก classification ก็คือมันจะถูกแยกไปตามบัญชีของเขานะคะ เช่นบัญชีเงินสด บัญชีค่าใช้จ่าย บัญชีหนี้สิน บัญชีใน A ใน B ใน C เนาะ เรียกว่า ledger ledger account นะคะ อันนี้ภาษาไทยก็คือบัญชีแยกประเภท จากนั้นเขาก็จะไป summarize summarize นะคะ หรือว่าเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียก pencil footing ก็คือรวมยอดด้วยดินสอเนาะ แล้วก็จะได้ trial balance ที่เรียกว่างบทดลองนั่นเอง จากนั้นพอได้งบทดลองอะค่ะ เราก็จะมีการแบบทำรายการปรับปรุงนู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่น แล้วก็ไปแยกเป็น final account ก็คือเป็นการทำงบและเป็นงบแสดงฐานะการเงินหรือวงเล็บงบดุลนั่นเอง แล้วก็งบกำไรขาดทุน แล้วก็พวกรายการต่างๆ ปรับปรุงเนาะ อ่ะ ไปต่อ ใครไม่ทันพิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะได้กลับมาตอบให้นะคะ โอเค อะไรคือคำว่า account นะคะ บางทีแบบเราไปสมัคร user Facebook เนี้ยเราก็เรียกว่าเรามี account แต่ account คำนี้มันต่างกันนะกับการที่มีชื่อ account อันนั้นมันคือการบันทึกบัญชี ซึ่งการบันทึกบัญชีเนี่ยไม่ว่าธุรกิจเนี่ยจะมี activity หรือกิจกรรมใดๆก็ตาม ในทางบัญชีอ่ะจะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งที่เรียกว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งฝั่งขวานะคะ มีแค่นี้ทุกประเทศทั่วโลกก็มีแค่นี้ ถ้าคุณยืนอยู่ไทยเดบิตเครดิต คุณไปยืนอยู่อเมริกา สิงคโปร์ นิวซีแลนด์ มาเลเซีย ก็เดบิตเครดิต มัน happy ตรงนี้แหละที่ว่ารู้หนึ่งรู้หมดน้ำหยดเดียวกระจายทั่วโลก อืม นะ รู้หนึ่งรู้หมด น้ำหยดเดียวกระจายทั่วโลกทำไมบอกน้ำหยดเดียวกระจายทั่วโลก ถ้าวันนี้คุณทานน้ำเข้าไป น้ำนั้นจะไหลเข้าสู่ร่างกายแปลงไปเป็นสิ่งต่างๆ สุดท้ายกลายเป็นของเหลือไหลออกเป็นปัสสาวะ ปัสสาวะไหลลง ไหลลงไปเป็นพื้นดิน พื้นดินไปเป็นน้ำก็จะไหลไปไปเติบโตบนต้นไม้แล้วกลับมาเป็นอาหาร คือทุกอย่างมันคือ circle เดียวกันเนาะ ถ้าคุณเข้าใจธรรมะ เอ๊ะ นี่สอนบัญชีไม่ใช่ธรรมะ เอาไม่ใช่ อย่าไปไกลใช่ไหม เดี๋ยวว่าจะปล่อยนานนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูในไลฟ์ เดี๋ยวจะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตกลงหมวยมันสอนบัญชีหรือสอนอะไรนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนอะ ก็น้ำหยดเดียวไปทั่วโลกนะจ๊ะ การ record transaction ต่างๆ เนี่ย มันจะเป็นการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับทรัพย์สิน หนี้สิน ส่วนของเจ้าของรายได้ค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีอยู่แค่สองฝั่งก็คือเดบิตและเครดิตนะ นี่ Debit amount ก็จะใช้เกี่ยวกับสินทรัพย์ กับค่าใช้จ่าย ในกรณีที่เพิ่มขึ้น อันนี้คือ basic ก่อนนะ ที่ไม่ใช่เป็นพวก transaction advance นะคะ advance หมายถึงแบบพวกกับรายการหรือพวก accrual อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นหนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้ ถ้าเพิ่มขึ้นจะอยู่ด้านเครดิต ถ้าคุณจำฝั่งเดียวอีกฝั่งนึงคุณจำได้ โอเคปะเนาะอ้าว ต่อมา พวกที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยคือเดบิตถูกไหมเมื่อกี้เนอะเมื่อกี้เนอะด้านซ้ายมือเนี่ยคือเดบิต ด้านขวามือคือเครดิตนะ เพื่อนๆดูนะ ด้านซ้ายมือคือเดบิต ด้านขวามือคือเครดิตนะคะ การที่ของที่อยู่ใน left side หรือซ้ายมือเนี่ยคือเดบิต แล้วก็ right side คือเครดิตเนี่ย พวก account ต่างพวกนี้มันจะแบบว่าเพิ่มขึ้นจากการ record หรือลดลงจากการ record เช่นถ้าสมมติพี่มีเงินสดอยู่แล้วเพิ่มขึ้นเงินสดเป็นสินทรัพย์เพิ่มขึ้นด้านเดบิตนะคะ อย่างที่บอกสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นด้านเดบิต แต่ถ้าวันนี้เงินสดลดลง มันก็จะไปลดลงด้านเครดิต เราก็จะบันทึกบัญชีให้ถูกฝั่งเนาะ เวลานักบัญชีนะ จะโกงไม่โกงเนี่ยคือการบันทึกบัญชีให้ถูกฝั่ง สมมุติคุณรับเอกสารมาฉบับหนึ่งเนี่ย ซื้อคอมพิวเตอร์แล้วกัน อ่ะซื้อคอมพิวเตอร์มา จ่ายเงินสดหรือจ่ายจ่ายจ่ายเงินสด ก็จะเครดิตเงินสดลดลงใช่ไหม หรือ even ว่าเขาเป็นหนี้สิน คือเรายังไม่ได้จ่ายเจ้าหนี้ เวลาหนี้สินเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นด้านเครดิต มันก็ไปอยู่เครดิตเหมือนกัน อ่า อย่าโกงนะ อย่าโกงนะ อ่า อันนี้เป็นพื้นฐานเนาะ ก็คุยกันให้ฟัง แล้วบัญชีเนี่ยมันมีกี่แบบ ลักษณะของบัญชีเนาะ ลักษณะของบัญชีก็คือ nominal หรือ temporary account นะคะ ก็คือบัญชีทั่วไป บัญชีที่แบบว่า เกี่ยวข้องกับพวกรายได้และค่าใช้จ่ายนะ พวกรายได้และค่าใช้จ่าย อันนี้เขาจะเรียกว่า nominal account หรือว่า temporary account นะคะ บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวมาไปมาไปมาไปมาเนาะ ไปมาไปมาไปมาพวกนี้เนาะ หรือเป็น personal account personal account ก็เช่น สมมุติครูไปซื้อของจาก มิสเตอร์ A หนึ่งแสนบาท ครูก็ตั้งเจ้าหนี้ มิสเตอร์ A เลย อันนี้ก็คือ personal account นะคะ ที่มี nature เป็นเกี่ยวกับชื่อบุคคล ชื่อเจ้าหนี้ หรือแบบว่าเป็นคนทำตามกฎหมายไปเลยอ่ะ เพื่อนๆเข้าใจเนอะเป็นแบบ ในสั้นๆก็คือเป็นหรือเป็นลูกค้าก็ได้ลูกค้าใน A ใน B ใน C เพื่อแบ่งว่าเราเป็นหนี้สินหรือมีรายได้จากใครอะไรบ้างนะคะ สั้นๆก็คือพวกหนี้สินเจ้าหนี้อะไรอย่างนี้ หรือจะเป็น customer ลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็น real หรือ permanent account permanent account เนี่ยคือปักปักปักอยู่แบบคงทนถาวรก็คือจะเป็นแบบเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินหรือเกี่ยวกับพวก สินค้าเนอะเรามีอาจจะมีสินค้าหลายตัวทองรูปพรรณทองแท่งทองนู่นนี่นั่น อันนี้จะเป็น permanent account นะคะ permanent ก็คือแบบคงทนถาวรอย่างเงี้ยอยู่นานอยู่อยู่อยู่แบบเป็น เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นพนักงานก็เป็นพนักงานประจำอะ temporary ก็คือพวกพวกพนักงานชั่วคราว เช่นเดียวกันบัญชีก็เป็นแบบนั้นเนาะ ก็อย่างพวก building account ก็คืออาคาร machinery ก็คือแบบว่าจะเป็นเครื่องจักร debtor account นะคะ หรือว่า purchase account sale account อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า ต่อมานะคะ what is the debit and credit คือ debit เนี่ยอยู่ซ้ายมือนะคะ อยู่ซ้ายมือจะเป็นตัดเจอตัดอีกแล้ว T U T H U S ตัดนะคะ ดังนั้นเนี่ยจำนวนเงินที่เขียนอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย มันจะเป็นบัญชีที่เกี่ยวที่เราเรียกว่าเดบิตเงินสด เดบิตลูกหนี้ เดบิตสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบว่าคุณไปอยู่ในบริษัทอะไรเงี้ยเขาถามเดบิตเครดิตอะไรอะไรเงี้ย เออ ก็จะประมาณนี้เนาะ Debit balance แล้วก็ credit balance เนี่ยทุกๆอันเนี่ยมันจะต้องมี balance ของมันที่ลงตัวนะ เวลาเราลงบัญชีเนี่ยบัญชีมันจะเป็นขาคู่ ทุก ๆ กิจกรรมของบริษัทเนี่ยเวลาลงมันจะลงเท่ากันทั้งซ้ายและขวา มันจะมีความเสมอกัน เพราะถึงบอกว่าบางทีบางทีนะบัญชีเนี่ยเจอ diff ร้อยหนึ่งสองร้อยบาทเนี่ยหรือบาทเดียวเนี่ยคือหาตาแตกเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ทั้งทั้งที่ฉันบันทึกบัญชีเท่ากันมาโดยตลอดทำไมพอทำงบแล้วมัน diff อ่าน่าคิดเนอะอ่าครูก็มีคอร์สสอน Excel สำหรับทำบัญชีไว้นะคะ ก็ไปเลื่อนดูในเพจได้นะ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นพื้นฐานว่าคือเมื่อเดบิตเครดิตมันเท่ากันเสมอเนี่ย การออกงบมันก็เลยจะกระทบกันได้ การทำอะไรมันก็คือกระทบกันได้หมด เพราะว่ามันเสมอกัน มันเท่าเทียมกันเนอะเหมือนมือซ้ายกับมือขวาค่ะ มีมือซ้าย เอาตังค์มีมือขวาก็เอาตังค์เหมือนกัน เมื่อกำเงินที่เท่าเท่ากัน พออยู่ถึงสิ้นเดือนในวันที่ต้องปล่อยออกนะคะ เงินมันก็จะมีอยู่เท่าเท่ากันเนาะถ้ากำหนึ่งบาทในมือซ้ายมันก็จะมีกำหนึ่งบาทในมือขวาเรียกว่าเดบิตและเครดิตมันจะเสมอกันเสมอนะจ๊ะอ่าต่อมากฎของเรื่องของเดบิตและเครดิตมันคืออะไร มันคือ double entry double entry คือครูไม่ได้บันทึกบัญชีซ้ำนะจ๊ะคำนี้ double entry หมายถึงว่า double entry system คือมันคือการบันทึกซ้ายและขวา ซ้ายและขวาเท่ากันใน system นะคะ มันจะมีสองฝั่งที่มันเกิดเอฟเฟกขึ้นนะคะ เรียกว่า has two effect ในทุกๆ every transaction อย่างที่ครูบอก ทุกๆ transaction จะมีการบันทึกบัญชีแบบซ้ายกับขวาเท่ากันเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆ ธุรกิจมันก็เลยจะ balance นะคะ balance คุณจะเจอคำว่า balance เยอะมาก มันจะเจอ มันจะแปลว่าความสมดุลนะคะ เขาถึงได้มีสมการบัญชีว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะเพื่อนนะนะเพื่อนนะ for nominal account เนี่ย เช่นพวก income and expense เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น expense ก็จะเป็น debit ฝั่งที่เป็น loss นะคะ loss ก็คือขาดทุน ถ้าเกิดว่าฝั่ง credit ก็จะเป็น revenue หรือ income ที่เรียกว่า gain นะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า ปกติเนี่ย เวลาที่เราเดบิต ผลขาดทุนมันจะอยู่ด้านเดบิตเสมอ เพราะมันจะเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายนะ เมื่อ expense over revenues นะคะ เมื่อค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ มันคือขาดทุน อ้าว ต่อมา debit the receiver and credit the giver นะคะ ถ้าเป็น personal account สำหรับ debit ลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้ แล้วก็ credit เจ้าหนี้นะคะ เจ้าหนี้คือคนที่เราต้องให้ไปเรียกว่า giver ลูกหนี้คือคนที่ต้องให้เราคือให้ตังเราเลยเรียกว่า receiver นะ ไม่ใช่พนักงานส่งเอกสารหรือพนักงานให้ของหรือไม่ใช่ของรางวัลอะไรนะ การให้ giver เนี่ยไม่ใช่นะเพื่อนนะ ไม่ใช่นะเพื่อนนะ อืม เอ่อแล้วก็พวก real account นะคะ เช่น asset and goods มันก็จะเป็นเรื่องของ debit อะไรที่มันแบบว่าเพิ่มขึ้นทำให้ stock in stock เพิ่มขึ้นขึ้นด้าน debit stock ลดลงลดลงด้านเครดิต เวลานักบัญชีทำตัวเลขนะ สิ่งที่กลัวที่สุดคือการทำสต็อก เพราะบางทีเบิกจ่ายหยิบอ่ะไม่จดแล้วมันจดทีหลัง หรือเบิกแล้วเอามาคืนก็ไม่จดอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องควบคุมเรื่องของการควบคุมภายในให้ดี เรื่องของการทำสต็อกให้ดีเนาะ เรื่องของเดบิตเครดิตนะคะ อย่างที่บอกว่าทุกๆคนเนี่ย เวลาที่เราแปลงค่าของข้อมูลน่ะ มันจะต้องแปลงค่าให้ เป็นข้อมูลที่สมดุลทั้งสองด้าน เช่น ครูบอกว่า ครูไปซื้อคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง สิ่งที่ครูได้คือสินทรัพย์หนึ่งอัน สิ่งที่ครูเสียคือเงินสดหนึ่งก้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้านสินทรัพย์ แล้วก็ลดลงด้านสินทรัพย์เช่นเดียวกัน อ้าวงงอะไรสินทรัพย์สินทรัพย์ เมื่อเราเพิ่มขึ้นด้านสินทรัพย์ อะไรที่เพิ่มขึ้นคือเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์เป็น fixed asset นะคะ เป็นสินทรัพย์ที่จะมีอายุการใช้งานก่อประโยชน์ให้แก่ให้แก่กิจการ มันเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะคะ เราก็เลยใส่เขาไว้ที่ด้านเดบิตสินทรัพย์ก็คือเดบิตคอมพิวเตอร์ แล้วพอเราสูญเสียเงินสด เอ้ย สินทรัพย์ลดลง เราก็จึงเครดิตสินทรัพย์นะคะ ถ้าอยากรู้เชิงลึกเดี๋ยวติดตามในคอร์สถัดไปได้ หรือมาลงเป็น private course หรือ premium course ได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเอาความรู้ทั่วไป เอา apply ไป เพราะบางคนเก่งมากอยู่แล้ว แต่แค่แบบ trick อีกนิดเดียวในการไปทำสไลด์ทำ PowerPoint ในการ present ให้กับผู้บริหารหรือผู้ที่กำลังฟังอยู่เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถ up skill ตัวเองได้ อืม อ่ะ ต่อมาไอตัวเนี้ยก็คือการที่เราจะทำเดบิตหรือเครดิตอะค่ะ เราจะ determine account associate with the transaction ก็คือเราจะดูวิเคราะห์ความเกี่ยวข้องของ transaction ที่เกี่ยวกัน อย่างเมื่อกี้ถ้าครูบอกว่าครูซื้อคอมพิวเตอร์กับครูเสียเงินสด แต่บางคนก็บอก เฮ้ย ซื้อคอมพิวเตอร์เป็นค่าใช้จ่าย แต่คุณได้วัตถุมาประกอบในการที่จะบริหารธุรกิจให้ดีขึ้น ถูกป่ะ มันเอามาใช้ประโยชน์ได้เกินกว่าหนึ่งปี มันจะมี meaning ของมันอยู่ค่ะ เราเลยต้อง determine มันนิดนึงว่าเราจะไปใส่ใน account อะไร ถามว่าถ้าคุณไปไปใส่ใน expense หรือค่าใช้จ่ายเนี่ย คุณจะบอกว่าคอมพิวเตอร์เป็นค่าใช้จ่ายอะไรค่าใช้จ่ายเดินทาง ค่าใช้จ่ายผู้บริหาร ค่าตกแต่ง ค่าเฟอร์นิเจอร์ ก็ไม่ได้ เพราะเฟอร์นิเจอร์เป็นสินทรัพย์ อ่า เห็นไหม มันก็จะมีแบบหลักการในการ determine account อยู่นะคะ แล้วก็ไป determine type ของมันว่า type ของมันเนี่ย มันจะเป็น personal หรือเปล่า ก็เครดิตเงินสดหรือเครดิตเจ้าหนี้ใน A ใน B ใน C ที่ซื้อ หรือว่าเป็นแบบ transaction ทั่วไป ค่าใช้จ่าย เป็นหนี้สินหรือเป็นอะไรเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ record มันลงไปในรูปแบบของ debit credit นั่นเองนะคะ อ่ะ เนี่ยก็คือพื้นฐานของวงจรชีวิตของแต่ละ transaction มันมันเกิดผุดดับผุดดับอย่างนี้แหละ เพราะว่าจะบอกว่ามันเกิดขึ้นตามวงจร แล้วก็ดับไปตามวงจร เวลาของคุณมีค่านะ ครูอยากให้ฟังคลิปนี้ดีๆ แล้วก็เอาไปอัปเกรดให้เวลาของคุณเนี่ยขายได้แพงที่สุด หรือมีค่าราคาที่ดีที่สุดนะทำไมครูถึงต้องมาบอกว่าวงจรของบัญชีมันมีแค่นี้ เพราะทุกๆ activity มันเกิดดับอยู่แค่นี้ เกิดดับหมายถึงอะไร เกิดดับมันหมายถึงว่าเพื่อนๆจ๋าวงจรนักบัญชีเนี่ย สมมุติ transaction หนึ่งมันเกิดดับขึ้นมาก็คือมันเกิด activity มันเกิด documentation ก็คือเกิดกระดาษขึ้นมา แล้วเราก็มาบันทึก debit credit จากนั้นมันก็ไปออกเป็นงบการเงินที่เรียกว่างบแสดงฐานะการเงินกับงบกำไรขาดทุนแค่นี้เอง เกิดดับเกิดดับ แต่ทุกๆ activity เนี่ย มันมีหลาย ๆ activity ในหนึ่งวัน เช่น มีการจ่ายค่าค่าน้ำค่าไฟ มีการจ่ายค่ารถจ่ายค่าโทรศัพท์ ซื้อวัตถุดิบ จ่ายสินค้า จ่ายชำระหนี้ นู่นนี่นั่น เห็นปะมันมีหลาย ๆ กิจกรรมที่เกิดขึ้น เขาเรียกว่าเกิด เกิด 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 แล้วมันก็ดับไปโดยการ record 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 ออกงบ record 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 ออกงบ ตอนสิ้นงวด งบเนี่ยไปออกทีเดียวสิ้นงวด แต่มันจะเป็นการสะสม สะสม สะสม เหมือนกับเรานี่แหละ ถ้าเราวันนี้นะคะ เราสะสมอะไร เรา เราสะสมอะไร มันก็จะไปเป็นผลลัพธ์ในวันข้างหน้า ถูกปะถ้าเราสะสมคุณงามความดีก็เป็นผลลัพธ์ของคุณงามความดี ทุกๆคุณงามความดีที่เกิดขึ้น คุณบันทึกมันไว้ในจิตใจของคุณ สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของมันก็จะงอกเงยเบ่งบานเป็นดอกไม้แห่งความดีอ่าจบสวยนะคะ วันนี้ครูก็อยากให้ธรรมะนี้นะคะ ไปผลักดันไปเบ่งบานในจิตใจของคุณ และถ้าเกิดว่าคอร์สนี้มีประโยชน์และทำให้คุณเนี่ยเอ่อมีชีวิตที่ดีขึ้นสบายขึ้นไปสัมภาษณ์งานแล้วแบบ อย่างบางคนเนี่ย อย่างที่ครู coaching ไปอะค่ะ บางคนอย่างเงี้ยอยู่ในกรอบของการทำงานแบบเดียวนะคะ หน้าเดียวมาตลอดทำงาน เอ พี มาตลอดหรือเรียกว่า account payable แต่พอวันหนึ่งจะไปทำเป็น จี แอล ที่จะก้าวกระโดดไปเป็น manager หรือจะอยากไปเปลี่ยนงาน เพราะว่าอยู่ที่นี่แบบคับอกคับใจ แต่แบบไม่กล้าที่จะก้าว งั้นเอาความรู้พวกนี้เข้าไป เพื่อนพกความรู้พวกนี้เข้าไป เพราะความรู้พวกนี้ เราสะสมมาแบบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้ว เป็นความรู้ที่อยากให้อยากแบ่งปันและให้คุณเนี่ยประหยัดเวลาในการที่จะแบบไปเติบโตในที่ต่างๆนะจ๊ะ อืม ก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้ทุกคนเนี่ยได้ happy ได้มีความสุขกับ เวลาที่ท่านมาเสียให้กับคอร์สของครู แล้วก็ไปเติบโตในธุรกิจและถ้ามีเวลานะคะ ก็สวดมนต์นั่งสมาธิมีความสุขให้เพิ่มขึ้น ไปหาพ่อหาแม่พาท่านไปกินข้าวไปอยู่กับคนที่เรารักมากขึ้นนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจนะจ๊ะครูหมวยจ้าแล้วก็ถ้าใครนะคะพิมพ์คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวครูจะเข้ามาตอบนะคะครูหมวยนะคะก็ทำงานบัญชีเป็นที่ปรึกษาบัญชีให้กับหลาย ๆ บริษัทนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีสำนักงานบัญชี ก็เลยทำให้เห็น transaction หลาย ๆ อย่าง แต่พอเราเข้าใจมันแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่า flow ของมันจะไปทางไหน อันนี้คือภาพรวมบัญชีนะจ๊ะ ก็สามารถติดตามคอร์สดีๆนะคะ ได้ที่เพจครูหมวยนักบัญชีธุรกิจได้นะคะ at sign CoachMuayAcc นะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณที่ท่านเสียสละเวลา อันมีค่าของท่านมารับชมรับฟังกันหวังว่าจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อการผลักดันให้ไปสู่ที่ดีๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ขอให้ธุรกิจปังๆเฮงๆรวยๆค่ะโดยรักจากใจ บ๊ายบาย